เป็นตัวที่รักมากๆ ต้องมีของตุนต้องมีของสต็อกเอาไว้แล้วอะไรแบบรู้สึกว่านัวๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมันแบบมา mix รวมกันก็สวยเองอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลูกแพรแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มา unbox ของที่แพรซื้อมาจาก King Power นะคะ ซึ่งจะบอกว่าของที่แพรนำมารีวิววันนี้นะ no sponsor นะจ๊ะ คือแพรเสียเงินซื้อเองล้วนๆนะคะ ก็โดยปกติแล้วนะคะ แพรจะเป็นคนที่ชอบซื้อพวกเครื่องสำอางสกินแคร์อะไรอย่างนี้นะคะที่ King Power เพราะว่าเขามีแบบบริการ Delivery อะไรแบบนี้ก็คือมาส่งที่บ้านเลยโดยที่ช่วงนี้มันไม่ต้องมี flight บินเนาะเพราะว่าโควิดนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกดี แล้วก็พวกเครื่องสำอางบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าถูกกว่าหน้าเคาน์เตอร์ในห้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แพรก็เลยซื้อมา แล้วก็ที่แพรนำมารีวิววันนี้นะคะ แพรก็ซื้อมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ คือสักพักแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์กันนะคะ วันนี้แพรก็เลยถือโอกาสนะคะ มา unbox ให้เพื่อนๆดูกันเลย แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ แพรก็ทำเป็นคลิปแต่งหน้าลุคนี้นะคะ หลังจากที่มีเพื่อนๆ request มาอยากดูแพรแต่งหน้านะคะ ก่อนที่จะไปเริ่ม unbox กันนะ แพรก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe ให้แพรก่อนนะคะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นกล่อง King Power นะคะ เป็นแบบพัสดุที่ส่งมาที่บ้านแพรนะ แต่ว่าจะขอสารภาพก่อนว่ากล่องนี้นะคะ แพรก็มีการแกะไปแล้วนะคะ แบบบางตัวนะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไปพร้อมๆกันอีกรอบนะคะ ว่าแพรซื้อตัวไหนมาบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันนะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำหอม diptyque ตัวนี้นะคะ แพรก็ทำรีวิวไปแล้วนะคะ ในคลิปน้ำหอม favorite ที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถไปตามดูกันได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะก็เป็นหนึ่งในตัว favorite ของแพรเลย มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ราคาป้ายก็จะอยู่ที่ 5,880 บาทนะ แต่ว่าแพรได้มาราคาถูกกว่านั้นนะคะ เพราะว่ามีบัตรสมาชิกเนาะมันก็ลดลงไปอีกนะคะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ตัวที่ 2 กันนะคะ ก็จะเป็นตัวที่แพรจะบอกว่าแพรตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้แบรนด์นี้มาก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่แบบดังมากๆนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นแบรนด์ Hourglass Ambient Lighting Palette นะคะ ดังมากๆนะตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัว 3 หลุมตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็น finishing powder นะคะคำว่า finishing powder อันเนี้ยก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวที่ปัดหลังสุดของการแต่งหน้าเลย คือไม่สามารถใช้แทนแป้งฝุ่นได้นะคะ ต้องปัดหลังแป้งฝุ่นนะคะ มันจะทำให้หน้าแบบรู้สึกว่านัวๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน 3 หลุมเนี้ยก็คือจะมี 3 สีด้วยกันนะคะ นี่นะคะเปิดให้ดูแพ็กเกจก็หรูหรามากเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นสี Soft Light ก็จะเป็นออกสีแบบขาวนวลๆนะคะ แบบสีผิวแพรหรือว่าสีผิวขาวเหลืองอะไรเงี้ย ใช้เป็น finishing powder น่าจะสวยเลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นสี Radiant Light สีนี้ก็จะเป็นออกสีแนวแบบคล้ายๆสี bronzer นะคะ แต่ว่าอ่อนกว่าก็สามารถใช้ปัดทับ bronzer ได้ หรือว่าสาวๆผิวแทนนะคะ ก็สามารถปัดเป็น finishing powder ได้อีกเช่นกันก็น่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นสี golden bronze นะคะ ซึ่งสีเนี้ยถ้าสำหรับแพรอะแพรก็อาจจะใช้ปัดเป็น bronzer ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสาวๆผิวแทนนะก็อาจจะใช้ปัดทับ bronzer อีกทีก็ได้เพื่อให้แบบมันมีความนัวๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแพรก็ซื้อมาในราคาประมาณ 2,000 บาทนะคะ แต่ว่าราคาป้ายจริงๆนะมันก็จะอยู่ที่ 1,265 บาทนะคะ ก็อาจจะถูกกว่าหน้าเคาน์เตอร์นิดนึงนะ ก็สามารถไปลองดูกันได้นะคะ เมื่อตอนห้างเปิดนะคะ แนะนำว่าให้ไปลองก่อน เพราะว่าบางคนใช้อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ มาต่อกันที่ตัวที่ 3 กันนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัว Hourglass Translucent Setting Powder นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเป็นสีโปร่งแสงนะคะ คือสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลย ตัวนี้ปกติแพรก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เพราะว่าแพรใช้แต่แป้งฝุ่นเด็กมาตลอด ก็เลยอยากลองดูนะคะ ว่าแบบแป้ง translucent เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะคะหน้าป้ายอ่ะราคาอยู่ที่ 1,620 บาทนะคะ แต่ว่าแพรซื้อมาในราคาที่ต่ำกว่านั้นนะ เพราะว่าแพรมีแบบส่วนลดนู่นนี่นั่นมันก็ลดลงไปอีกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายคลิปอีกเช่นกันนะคะว่าเป็นยังไง มาต่อกันที่ตัวที่ 4 กันนะคะ ของกล่องนี้นะ แพรก็ซื้อมาเป็นตัว ysl นะคะ จะเป็นรุ่น Creamy Lip Stain นะคะ คือจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะดังเลยนะคะของ ysl ก็เป็นสี 409 นะคะ แพรก็อยากลองเหมือนกันว่ารุ่นนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไม่เคยลองมาก่อน แล้วก็สีเนี้ยนะคะ คือเขาไม่ให้ลองที่หน้าเคาน์เตอร์นะ แพรก็อาศัยที่ว่าเห็นสีตรงหน้าปกนะ ก็เลยอยากลองใช้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคาที่ป้ายอยู่ที่ 1,275 บาทนะคะ แต่ว่าราคาจริงที่แพรซื้อมาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 900 ปลายๆนะคะ เพราะว่าได้ส่วนลดก็ถือว่าราคาก็น่ารักอยู่นะ พอได้ของมานะ แพรก็เนี่ยลองใช้แล้วสีมันได้แบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เข้มมากมันเป็นสีแบบแดงเงาๆแบบนี้นะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสอะโอเคเลย แพรก็เอามาแต่งหน้าลุคนี้แหละท้ายคลิปนะคะ มาต่อกันอีกตัวกันนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัว 111 Skin นะคะ ตัวนี้จะเป็น Vit C Brightening Booster นะคะ จะเป็นตัวที่แบบแพรชอบมาก แพรก็เคยทำรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะคะ ตอนที่ทำคลิปรีวิวสกินแคร์ไปนะคะ ก็สามารถไปตามดูกันได้นะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แพรก็ซื้อมาเป็นตัวที่ 2 แล้วนะคะ ตัวแรกอะแพรก็รีวิวไปแล้วเนาะ ก็คือใช้จริงๆเลย จริงๆแล้วตัวขวดแรกอะยังไม่หมดหรอก แต่ว่าแพรรู้สึกว่าต้องมีของตุนต้องมีของสต็อกเอาไว้แล้วอะไรแบบนี้แพรก็เลยโอเค ซื้อมาเพราะว่ากลัวตัวแรกหมดนะคะ จริงๆแล้วแพรใช้ว่าแบบเขียมมากๆนะ เพราะว่ากลัวของหมดมากๆ ก็บอกแล้วว่าแบบชอบมากๆนะคะ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายกันนะคะ ก็คือจะเป็น Innisfree Jeju Pomegranate Revitalizing Emulsion นะคะ ตัวนี้นะก็คือจะเป็นสกินแคร์ที่แบบราคานักศึกษามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ราคาแค่ 605 บาทเองค่ะ คือเนื่องมาจากว่าแพรขาดอีกแค่ 500 บาทอย่างเงี้ย ก็คือจะได้ส่วนลด แพรก็เลยหาตัวไหนก็ไม่รู้ก็เลยเอาตัวนี้ละกันนะคะ แค่ 605 บาทเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มค่านะ เพราะว่าขวดมันใหญ่มากทุกคน แพรก็เลยซื้อมาเลยนะคะ เขาเคลมว่ารุ่นนี้นะ เขาสกัดมาจากน้ำมันเมล็ดทับทิมนะคะ แล้วก็น้ำทับทิมสกัดเย็นมาจากเกาะเจจูจ้า ก็น่าใช้มากเลยนะคะ ข้างในกล่องนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ขวดนี้ตั้ง 160 ml อ่ะทุกคน ถือว่าแบบคุ้มมากเลยนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะจะช่วยพวกเรื่องริ้วรอย แล้วก็ความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดแพรลองใช้แล้วรู้สึกว่าใช้ดีอย่างเงี้ย แพรก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ทั้งหมดที่แพรซื้อมาจาก King Power รอบล่าสุดนะคะ ก็จะมีกันทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ก็ไม่มากไม่น้อยเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรเงี้ยแพรก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ สั่งทาง Delivery นะคะเขาก็จะมาส่งถึงบ้านเลยเนาะเดี๋ยวต่อไปนะคะ แพรก็จะพาเพื่อนๆนะมาแต่งหน้าลุคนี้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาเจอกับแพรหน้าสดกันนะคะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ แบบมี request เข้ามาในคอมเมนต์ว่าอยากให้แพรสอนแต่งหน้า แต่ว่าแพรรู้สึกว่าตัวแพรเองนะคะ ยังไม่สามารถสอนใครได้นะ เพราะว่าพื้นฐานการแต่งหน้าของแพรคือไม่ได้เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็ความรู้เรื่องเครื่องสำอางอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แน่นขนาดนั้น แพรก็เลยจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะคะ ซึ่งคือลุคในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบ everyday look ที่แพรแต่งเลย แล้วก็เครื่องสำอางที่จะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องสำอางใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องกันไปเนาะ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยคือยังไม่เคยแกะใช้เลย ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ครั้งแรกให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของแพรที่ใช้จริงๆนะ เดี๋ยวมาเริ่มแต่งกันเลยจริงๆดีกว่า เริ่มกันที่ครีมกันแดดกันก่อนเนาะ La Roche-Posay นะ จะเป็นครีมกันแดดนะคะ ที่แม้แต่อยู่บ้านก็ต้องทาทุกวันนะคะ หลังจากทาครีมกันแดดนะคะ แพรก็จะใช้เป็น cushion นะคะของ jung saem mool นะคะตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยแพรก็เคยทำคลิปแบบ Get Ready with me ไปเมื่อนานมากๆแล้วนะคะ ก็คือใช้เป็นตัวนี้เลย และตอนนี้นะแพรก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ คือจะบอกว่าเป็นตัวที่รักมากๆนะคะ เป็น cushion ที่แบบคุมมันค่อนข้างจะดีมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวแพรมากๆ ก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะคะ หลังจากที่เราทา cushion กันไปนะคะ เราก็จะทาเป็นตัว tint ตัวนี้นะคะ ที่เคยทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันที่ Favorite Lipstick นะคะ สามารถไปตามดูกันได้นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบอีกเหมือนกันนะคะ แพรก็จะทาข้างในปากเนาะ นี่แล้วก็ trick อย่างหนึ่งนะคะ แพรก็จะแตะที่ใต้ตาแบบนี้นะ ให้มันแดงๆนิดนึงเพื่อที่เวลาทาคอนซีลเลอร์นะคะ มันจะแบบทำให้ใต้ตาสว่างขึ้นนะ อันนี้ก็เป็น trick ที่แบบแพรดูมาจากพวกบล็อกเกอร์ของฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะ และเราจะไปใช้คอนซีลเลอร์กันนะคะ โดยที่คอนซีลเลอร์ที่วันนี้แพรจะใช้อะก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ตัวใหม่เลยของ Selena Gomez นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบมาแรงมากๆในช่วงนี้ก็คือแบรนด์ Rare Beauty นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี 210N นะ แพรยังไม่เคยลองใช้เลย เดี๋ยวมาลองไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบหลอดอ้วนๆแบบนี้นะคะ หัว applicator ก็คือจะเป็นแบบอ้วนๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูเนื้อกัน คือจะบอกว่าตัวนี้นะคะที่แพรใช้นะคะ คือซื้อมาแบบ random มากๆ เพราะว่าห้างปิดนะคะ ไม่มีโอกาสได้ไปลองก็เลยโอเคเลือกสีมาตามที่เขาสวอชกันในเน็ตเลย เพราะแบบ ไม่รู้ว่ามันจะโอหรือเปล่านะ เฮ้ยมันโอเคอยู่นะทุกคน เนื้อมันจะแบบไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็ไม่ได้เบามากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มา contour กันนะคะ ต่อไป แพรจะใช้เป็นของ เซซาเน่ตัวนี้นะ คือเป็นตัวที่แพรมีมานานมากๆ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ จะใช้แค่นิดเดียวนะตรง jawline ตรงนี้ให้มันน่าดูแบบมีมิติมากขึ้น สีมันจะอ่อนๆเนาะ แล้วก็ไล่จมูกนิดนึงแบบนี้ เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะ ซึ่งดินสอที่แพรใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของโรซี่ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากทาง IG นะคะ เขาจะมีหัวแบบเป็นหัวตัดนะ แล้วก็ มีหัวแบบพู่กัน ซึ่งแพรชอบหัวแบบพู่กันมาก โดยแพรนะคะจะใช้เป็นดินสอวาดเป็นกรอบโค้งคิ้วก่อนนะ แล้วก็ถึงจะลงฝุ่นทับนะคะ เดี๋ยวแพรขอไปเขียนแป๊บหนึ่งนะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น คือมันแบบลอกหมดแล้วเก่ามากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อเคสนะคะ นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาก็คือจะมีแปรงมาให้ในตัวเลยนะ สะดวกมากเลยสำหรับพกพาอย่างเงี้ยชอบมาก และนี่นะคะก็คือจะเป็นการลงเครื่องสำอางด้วยเครื่องสำอางแบบเนื้อครีมเสร็จหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะก็จะเป็นการลงเครื่องสำอางแบบฝุ่นนะคะ ก็แพรจะลงแป้งฝุ่นก่อนละกัน ซึ่งโดยปกติอะแพรจะบอกว่าแพรชอบใช้เป็นแป้งฝุ่นเด็กมากๆนะคะ จะเป็นตัวนี้เนาะเป็นแบบชิเชโดอันเนี้ย แต่ว่าวันนี้นะตามที่สัญญาเลยแพรจะมาใช้เครื่องสำอางใหม่นะคะ ซึ่งแพรก็ซื้อตัว hourglass ที่รีวิวไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอามาดูกันว่าทาแป้งฝุ่น hourglass ออกมาลุคจะเป็นยังไงนะคะ นี่จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ น้องแพ็กเกจหรูหรานะคะทุกคน ไม่มีพัฟนะคะ นี่เรียวมากทุกคน เทปมันยังอยู่อยู่เลยอะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นลุคที่ใช้แป้ง hourglass ไปแล้วนะ ซึ่งความจริงก็มันจะมีความนวลๆผ่องๆเลยนะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ขาวสู้กับแป้งเด็กนะคะ อย่างนี้ก็กำลังดีนะ แพรว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละ ปากซีดมากเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ แพรก็จะลงลิปนะคะ ซึ่งลิปในวันนี้ที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นลิปตัวใหม่นะ จะเป็น ysl ตัวนี้นะคะ ที่แพรเพิ่ง unbox ไปนะ นี่ เดี๋ยวมาสวอชให้ดูพร้อมกันเลยนะ อันนี้แพรไม่เคยลองมาก่อนเลยอะทุกคน นี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ สีแบบแดงแบบไม่ได้แดงเข้มขนาดนั้นน่ะ ผิดหวังนิดนึงนะเนี่ย เกาหลีนิดนึงไหม <laughs> มีความแบบมันวาวเนาะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันด้วยที่ปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นใช้ของ Chanel นะคะ เป็นตัวเดิมเลยใช้มานานมาก แล้วก็ชอบมากนะคะ ข้างในเขาก็จะมีแปรงเนาะแบบนี้ แพรจะปัดบริเวณแบบโหนกแก้มตรงนี้เนาะ คือบอกแล้วว่าเป็นคนไม่ได้มี trick อะไรในการแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะที่ขาดไม่ได้เลยของแพรก็คือจะเป็นการแต่งตานะคะ คือจะบอกว่าแพรชอบการแต่งตามากๆเลยนะ เพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าหน้าดูเต็มดีนะคะ ถ้าไม่แต่งตาก็คือรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นใจในการออกจากบ้านนะคะทุกคน มันยังดูแบบไม่ complete เนาะ และวันนี้นะคะ palette ที่จะใช้นะก็จะเป็นแบบ palette เล็กๆอันนี้นะคะของอนาตาเซียนะ อันนี้คือแพรได้มาจากเพื่อนนะคะ ตอนช่วงวันปีใหม่ยังไม่ได้แกะใช้เลยเดี๋ยวเพื่อนจะน้อยใจนะคะ ก็เลยเอามาใช้เลยละกันนะวันนี้ โทนสีนะคะก็คือจะเป็นโทนสีแบบน้ำตาล ใช้นิ้วได้แหละทุกคนสะดวกที่สุด จริงๆแพรก็แบบไม่ได้มี trick อะไรมากนะในการแต่งตา ก็คืออาศัยว่าใช้นิ้วเนี่ยแล้วก็ไล่จากสีอ่อนไปสีเข้มนะคะ เอาสีตามที่ชอบเลย พอมันแบบมา mix รวมกันก็สวยเองอะ แต่เสียดายนะ palette อันนี้มันไม่มีแบบโทนสีส้มๆแดงๆ คือแพรอะเป็นคนชอบแต่งตาสีส้มมากนะ แต่แพรก็จะเอาจากของ palette อื่นนะคะ มาแต่งตาม เติมสีส้มๆนิดนึงละกัน ใช้เป็นของ Colourpop อันนี้นะคะ คือมันเน่ามากเลยอะซื้อมานานมากแล้วนะคะ อันนี้คือแพร pre มานะคะ จากต่างประเทศ แต่ว่าข้อเสียก็คือตัวนี้นะมันไม่มีกระจกนะคะ เห็นไหม แต่ว่าสีอะคือถูกใจมาก จะเป็นแนวๆนี้ ราคาก็น่ารักมากด้วย ราคาน่าจะไม่ถึงพันนะ แพรจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะคะ ก็แพรก็จะแตะๆสีโทนส้มๆอะไรอย่างนี้นะคะ ที่หางตาเนาะ แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าแพรโชคดีมากนะคะ ที่ไปต่อขนตาก่อนที่จะล็อกดาวน์นะ ตอนนี้ก็คือยังมีขนตาเหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็คือไม่ต้องปัดมาสคาร่าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนแบบไม่ได้ต่อขนตาเนี่ยก็คือสามารถดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าต่อเป็นขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ แพรก็จะขอทาอายไลเนอร์นิดนึง จะเป็นช่วงแบบหางๆตานะ ถ้าแบบไม่ทาจะรู้สึกว่าแบบขาดไปนิดนึง ต่อมานะคะ แพรจะมาปัดไฮไลท์นะคะ วันนี้นะก็คือจะใช้ของ MAC นะคะ สี Soft and Gentle นะคะ คือเมื่อก่อนนะเคยดังมากแหละ ตอนนี้แพรก็ยังชอบอยู่นะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่ไม่ได้เอะอะจนเกินไปนะ แล้วก็วิ้งดีนะคะ ชอบมาก แพรก็จะใช้นิ้วเนี่ยแหละจ้า นิ้ววิเศษเนาะ ก็จะแปะๆช่วงตรงนี้ แล้วก็สันจมูกนะคะ ปลายคางนิดนึง ให้ดูแบบมีมิติ อย่างสุดท้ายนะคะ เราต้องปัด finishing powder นะคะ จะเป็นของใหม่เลยของ Hourglass ตัวนี้นะ ที่เราซื้อกันนะคะ ยังไม่เคยลองเลย ปกติอย่างที่บอกไปว่าแพรจะไม่เคยใช้ finishing powder นะคะ วันนี้ก็มาลองกันดีกว่าว่าหน้ามันจะนัวแค่ไหนนะจ๊ะ นี่เลย โอ้ my god เงามาก แพรก็จะปัดเป็นตัวสีอ่อนสุดแล้วกันนะคะ ทุกคนเป็นแบบทั่วหน้าเนาะ แปรงที่นำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแปรงลักษณะแบบพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ ELF นะคะ ซื้อมานานมากๆแล้วที่อเมริกา นี่ปัด ดูออกไหม ดูไม่ออกเนาะ ปัดคอด้วยปัดคอด้วย และนี่นะคะก็คือจะเป็นลุคที่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็น everyday look ก็ว่าได้นะ เพราะว่าแต่งคล้ายๆเดิมเลย เพียงแต่ว่าใช้แค่เครื่องสำอางใหม่ในบางตัวนะคะ แล้วแพรก็ไปแอบติดกิฟมาด้วยค่ะทุกคน จะเป็นแบบเพิ่มกิมมิคเก๋ๆนะ เห็นเขาฮิตกันก็เลยอยากลองบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะชอบกันเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอยากให้แพรทำอะไรนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแพรจะไปตอบให้เร็วที่สุดนะสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็พาน้องบองนะคะ ตัวฮิตเลยเอามา bye bye ทุกคนกันด้วย ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย